น้องสาวนอน วันนี้พี่สาวนอน และน้องสาวก็รอ แล้วดูพี่สาวก็กระดิกหางใส่ คืออะไรก่อน มันเป็นที่อะไรที่เธอจะต้องแย่งกัน มันดีตรงไหน มันก็แค่ <sighs> อ้าว ดูความแย่งกัน เมื่อวานน้องนอน วันนี้พี่นอน แล้วน้องก็จะเอาที่นอน อะไรก่อน มันคือหน้าต่างที่โดนทุบกระจกแตก แล้วเอาสังกะสีมาแปะ แค่นี้เธอ ทะเลาะกันแย่งกันเนี่ยนะ เอายุมหัวกันแล้ว ยุมหัวกันแล้ว ยุมหัวกันแล้ว เอ้า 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 ปิ้ง ยกที่หนึ่ง เอ้า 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 นิ่งไปแล้ว เป็นอะไร นิ่งไปแล้ว เอ้า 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 ดูความพี่น้อง ดูความพี่น้อง แย่งที่นอนกัน โอ้ พี่น้องคนละท้องนะคะ ไม่ใช่แม่เดียวกัน อ้าว คุณคือผู้ชนะ สบายใจได้ ส่วนคนนี้ อีกสักพักก็ขึ้นไปใช่ไหมคะ โน่นผู้ชนะ ใสๆเลย ชนะใสๆ